เออ
เป็นอย่างโก
เออ คุยกับใครอ่ะ คุยกับใครธารา ธาราลูกรัก คุยกับใครลูก
เออเออแล้ว
เออ
แล้วเดี๋ยวนี้มันดีขึ้นอย่าง
คุยกับใคร อ่า เออ เออเหรอครับ คุยเก่งจังเลยนะ เออ เนาะ เออครับ คุยเก่งจังเลย
อืมอืม
อืม อืมโอ้รอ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 ยังไง ยังไง โอ้ ยังไง
อืมอืม
ว่าพูดมา แม่ยังไหวพูดมาเร็ว
เออไม่ต้องทำอะไรละให้แม่
เร็ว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  เออ ละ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 หน้าฟัดจริงๆเลย เออรอรอรอครับยังไงต่อ ยังไงต่อลูก ได้เลย ฮะ
อืมอืมอืม
<laughs> โอเคไหม ขาวจริงๆไง หน้ากัดจริงๆไง โอเคนะ bye bye
อืม
เออไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอม
อืม
โอเค <laughs> ทำไมกลมอย่างเงี้ย
แล้วถ้ามาขึ้นรถไม่เอาซ่อนรถใจอ่ะ
ฮะทำไมกลมอย่างเงี้ย โอ้ โอ้โห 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 เสียงดังแล้ว
พี่เอารถอะไรขึ้นอ่ะ
โอ้ โอ้ เออ
โอ้มันขึ้นได้อยู่กะ
เออ เออ เสียงดังแล้วนะเนี่ย ฮะ โอ้โอ้โอ้ เสียงดังขนาดนี้เลย
โอ้โห
<laughs>
เปิ้นก็ปลอดภัยแล้วเนาะ
โอเค ครับ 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 โอเค ครับ
เออเออเออ
ยังไง เออละละละโอเค ครับ โอ้
เออเออลูกอันเอาข้าวแจงัตัวเด้อเพราะว่าแจงนั่นแจงดอก
เหรอ คร บ เป็นยังไงอ่ะ เออ
ตีหน้าบ้านแม่นะ
ครับ
เพราะว่าแม่วานวานนั้นมาน้อยมาเหนื่อยนะ
โอเค อากลมดิกเลย อันนี้ลูกใครอ่ะ โอ้ ลูกชิ้นเนาะ <laughs>
เออตีหน้าบ้านนั่นน่ะที่เสาของที่แม่ปลูกอย่างน่ะดอกไม้ดอกบอนอยู่หั่นน่ะ
ลูกชิ้นนะเนาะ
น้อยๆซุ่มน้อยๆอ่ะแม่วานเม็ดมันอย่างสปาสเปงนั่นน่ะ
เออ ไม่ไหวละ คุยเก่งไม่ไหว
หน้าบ้านเลยอ่ะ
เออคุยเก่ง
ที่เสาของอันนั่นน่ะ
โอ้ยคุยเก่งไม่ไหวเลย
ที่มีหินอยู่นั่นน่ะ ผักมันงามก่อ
เออ เหรอ
แม่ไปเจอเปล่าแล้วน่ะ
เหรอ เหรอ โอ้ โอ้บ่นอะไรแล้ว
เออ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 ก็ลูกรถทุกวันนั่นแหละ
บ่นอะไร หนูบ่นอะไร
เออเออเออ
คุยกับแม่ก่อน
โอเคโอเคเดี๋ยวแม่ทำงาน
บ่นอะไรอ่ะ
เออเออ
เออบ่นเนาะ
เออเออเออโอเคโอเค
ขี้หงุดหงิดนะเนี่ย
จ้าจ้า
เออ ขี้หงุดหงิดนะเนี่ย เออ ขี้หงุดหงิดนะเนี่ย เออ เหรอ เออ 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 ขี้หงุดหงิดอะคนเนี้ย เออ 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 เหรอ ขี้หงุดหงิดนะ ยิ้มหวานหน่อย อะไร อะไรล่ะ เออ โอ้โห เออ บ่นอะไร ไม่อุ้ม ไม่อุ้ม ไม่ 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 <laughs>